ดีจ้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้ ยายเพิ่นเพนเลี้ยงไก่สวยงามนะครับมื้อนี้มาเบิ่งฟาร์มเพิ่นนะครับ
จ้า อืม
อันนี้มันไก่พันธุ์หยังน้อนี่
ซิลกี้
พันธุ์ซิงกี้เนาะ
จ้า
พันธุ์ซิงกี้
ซิลกี้
เป็นเขาหน้าฮักมีขนหลายขนหลาย
จ้า <laughs> เล็กหน่อยเห็นก็อยากได้ผู้ใหญ่เห็นก็อยากได้เด้อนี่
ขนหลาย เออครับครับครับโอ้ยงาม
มีการสระผมแล้วก็เป่าลมให้
โอ้คือคือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่เนาะ
อุ้ยเจ้าบ่เห็นหุงเจ้าก็ตัดออกให้มันหน้ามันนั่น
โอ้ครับครับครับโอ้
เพราะว่าตามันบ่เห็นหุงได้ซ่านกันเฮาบ่ตัด
อืมอืม อืม ครับครับครับ
ตกแต่งให้มัน
ครับ
มันก็ให้จับ แต่ว่าอยู่นี่มีผูมีแม่อยู่นี่
อืม
คันอยากจองก็คือเอาให้มันใหญ่สักก่อนเดี๋ยวยายให้อยู่
ครับครับครับ ครับครับเดี๋ยว
บ่ได้อันนั้นมันคนกันเอง
เดี๋ยวสิมาแบ่งไปเลี้ยงน้ำนะครับมื้อนี้
จ้า
มื้อนี้อ่ามาเบิ่งนะครับไก่สวยงามนะครับไปเลี้ยงหลายพันธุ์อยู่มีพันธุ์ซิงกี้บ่
มื้อนี้ มี จ้าซิลกี้
พันธุ์ซิงกี้แล้วก็มีไก่แจ้เนาะ
ซิลกี้ จ้า
ไก่แจ้อยู่ตรงพูนไก่แจ้แล้วก็ก็หลายหลายสีหลาย
เออ หลายอย่างอยู่เตี้ยอีหลีก็มี
หลายเงื่อนหลายอย่างอยู่ครับครับ อันนี้ อันนี้คิดจังไดยังยังไอ้มาเลี้ยงไก่สวยงามเนี่ยคุณยาย
ห้วยเฮาเฒ่าแล้วเฮาสิไปไส
โอ้อยู่บ้าน
เฮาก็ต้องมีงานเสริม
ครับครับครับ
นั่งนอนอยู่มันคือคนป่วย
ครับ ครับ
ที่แรกก็เลี้ยงตั๊กแตน
ครับ
ตั๊กแตนเฮาบ่มีหญ้าเฮาก็
ครับ
เฮาก็ผ่อนลง
ครับ
ก็เลยลูกว่าที่แรกก็เลี้ยงนกกระจอกเทศไปละ
ครับ
นกกระจอกเทศมันเอาบ่ไหว
บ่ไหวมันตัวใหญ่เนาะ
มันตัวใหญ่มันตำคนล่มสองเทื่อเด้
โอ้ครับครับมานี่ก็เลยหันมาเลี้ยงไก่สวยงามนะครับที่เห็นนะครับ
ก็น่าสิขาย หันจ้า จ้า มันก็บ่กินหลายเด้
อ่าทั้งเบิดเลี้ยงจักโตครับตอนแรกมีจักโต
ตอนแรกมันก็ บ่หลายคู่เด้แปดตัวหนึ่งได้ที่แรกจ้า
แปดโต บ้านนี้เฮาก็ฟักเอาบ่มันไข่คือไก่บ้านไก่เฮาเนี่ย
แมน ให้แม่มันฟักออกมาบ้านนี้เฮาเก็บ้เข้าตู้แล้ว
โอ ครับครับ
เก็บเข้าตู้ให้มันได้หลายขึ้นนะ ถ้ามันได้หลายขึ้นเฮาก็สิได้แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆมีผู้ต้องการเฮาก็ขายออก
อื ม
มันก็
ตอนแรกเขาซื้อมาซื้อพันธุ์มานี่เขาซื้อมาจากบาทครับพันธุ์
ห่วยมันตัวละห้าร้อยพุ่นใด
พันธุ์ไก่ ตัวละห้าร้อยโอ้ยนะครับนี่ครับ
จ้า มันบ่พร้อมไข่เด้
ตัวหนึ่งประมาณจักเดือนเขาขายห้าร้อย
สองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือนกว่าตัวละห้าร้อยนะครับ
จ้า จ้า
พี่น้องถ้าใครสนใจก็
มาเบิ่งโลด
อ่าเป็น เป็นทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนอยู่บ้านซื้อๆนะบริเวณหยังครับก็
แม่น
ลองเบิ่งนะครับไก่สวยงามนะครับ
จ้า
พันธุ์ซิงกี้ขามันสิมีขน
คือหมานี่ล่ะคือคือหมาหน่อยน่ะ
เอ อนะครับ ขักงามงามหลายนะครับ
นี่
ขาก็มีขนหัวก็มีขน
นี่คือเด็กหน่อยมันอยู่
สามารถตัดขนแต่งขนให้สระผมได้บ่
แต่งให้สะอาบน้ำให้ได้
<laughs> อาบน้ำให้ได้
จ้าตัวหนึ่งขอให้ยายเตือนแล้วอาบน้ำให้สองมือจักอาบตัวหนึ่ง
อื มครับ อันนี้สามารถให้แม่เพิ่นฟักให้ได้เลยบ่หรือจังไดหรือเฮาเข้าตู้
แล้วแต่เฮาเฮาบ่ขัดถ้าเฮาบ่มีตู้
ครับ
เฮาบ่มีตู้เฮาก็คันมันไข่หลายแม่มันเข้าฟักเฮาก็ให้ฟักเอา
โอ้เพิ่นเพิ่นก็ฟักคือไก่บ้านธรรมดาอืมนะครับครับ
ฟักคือไก่บ้านเฮานี่ล่ะมันก็ออกดีแต่เจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าแม่มันฟักบ่ออกหลาย
โอ
ข่อย้ฟักข่อยออกเทื่อละสิบสามตัวอยู่อันนี้แม่นั่นสิบสี่หน่วยนี่ใส่มันฟัก
ครับ ปัญหาในการเลี้ยงมันมีปัญหาคือ อันนั้นบ่มีโรคมีหยังบ่
บ่บ่
คือไก่คือไก่บ้านเฮานี่เนาะ
บ่มีหยัง อืม
โอ้ครับ
คันเวลาเฮาเอาแกบให้มันเคียงมันคันมันขี้มันหลายเฮาก็กวาดออกซะเฮาก็เอาไม้มาใส่
โอ้ครับครับเอ่อ
มันก็บ่เป็นโรค
ในข้อนี้ คือเฮาแกบใส่ให้มันขี่มันมันจึงบ่ไอ้
แม่น
บ่เละเนาะ
แม่นถ้าบ่
มันขี่ใส่แกบมันก็
ถ้าบ่มีแกบเฮาผัดสิได้ล้างคอก
ครับครับเพราะมันเพราะมันเริ่มแล้วเฮาก็เคลียร์ออกเปลี่ยนแกบใหม่อ๋อครับครับ
แม่น ขี้มันหลายเฮาก็เอาออกใส่ผักใส่หยังแล้วใส่ต้นไม้นั่นแหละ
ครับครับ ใส่ต้นไม้ก็ได้นะครับ
จ้า น่ะน้องแล้วใส่ต้นไม้เห็นอยู่บ่
ครับ
เป็นหยังดอกคันผู้ใดสนใจกะคันมันหลายกะแพร่พันธุ์ไป
ครับ ครับครับ อันนี้ก็เลี้ยงแล้วนะครับตอนนี้ จากจักโตก็จากจักโต
จาก ห้วย ห้าตัวหกโอ้แปดตัวสี่คู่
ห้าโต อ่าสี่คู่เนาะ
จ้า
เรียกประมาณสี่คู่ใส่เวลาจักเดือนบัดนี้เอาได้ซ้ำนี่
ห้วยมัน โอ้ก็ตแต่ลูกข่อยมาพุ่นเนาะมันก็หลายเดือนนี้แต่เจ้ามาอันนี้
ครับ ครับ ครับครับ
มันก็หลายเดือนอยู่
บัดนี้ตอนนี้มีจักโตตอนนี้
ห้วยมันมันมันเศร้าสามสิบหรอบ่เศร้า
โอ้ตอนนี้กลายเป็น
จ้าฟักกับออกบ่ทันมีฟักฟักแล้วยังวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็สิออกอีก
ยี่สิบสามสิบโตแล้วครับ ครับ ครับ ครับครับ
มันก็สิออกอีกมันก็
ตอนนี้ได้ข่าวว่าเพิ่นฟักมาลูกอ่ะมีคนจอง
จอง
มีคนจองอ่ายามมาเบิ่งทางนี้ครับมาเบิ่งทางนี้
จอง จ้า จ้า
มีคนจองลูกครับลูกไก่นะครับ
จองลูกน้อยๆนี่ล่ะ นี่เด้ลูกมันหักกันสิบกว่ามื้อนึงนี่
อื ม
เฮาก็บ่แกกล้าให้เขาเจ้า
นี่เป็นลูกนะครับเป็นตัวน้อยๆ
เพราะว่าจะให้มันกกลูกมันซะก่อน
ครับออกมาตัวน้อยๆนะครับ ครับนี่ครับ
ที่จริงแม่มันบ่กกเฮาก็เอาออกได้ให้มันอยู่ในนี่เฮาก็เอาแม่มันลงสมพันธุ์ใน
อืมครับ
มันก็ไข่อยู่ตัวนี้
ก็เลี้ยงอีกประมาณประมาณสองเดือนบ่ครับสองเดือนบ่
บ่เดือนบ่ทันได้ฮอดเดือนเด้นี่
บ่ถ้าเขาเลี้ยงเขาสิขายคู่ละห้าร้อยนี่
โอ้สองเดือนกว่าก็ขายรู้แล้ว
คู่ละห้าร้อยโอ้ตอนนี้ก็มี
จ้า
เขามาสั่งจองวินเรียบร้อยนะครับ <laughs> ขาย
เรียบร้อยแล้ว <laughs> จับ
ไก่สวยงาม
ว่าง่ายๆว่าจับตัวผู้ตัวแม่
โอ้ครับ
ถ้าจับผู้แม่ละจับขายโลด
มานี่เขาสังเกตจังไดตัวผู้ตัวแม่เอา
เอาก็สังเกตฮอนฮอนมันนี่ดี
คุณยายพามาเบิ่งนะ ครับ
เห็นอยู่บ่นั่นตัวผู้เนี่ยมันสิเป็นจังซี่นี่
ใช้ตัวผู้
หัวมันสิใหญ่นี่นี่แดงๆนี่กระผู้จ้า
นี่บ่ตัวผู้ โอ้นี่ตัวผู้เนาะ
จ้าน้อยๆนี่กระผู้นี่น้อยๆนี่
โอ้มันเพิ่นมีหงอนทั้งหน้า
นี่ทั้งหน้า
อืมตัวผู้เนี่ย
ตัวแม่นี่นี่แม่นี่
ถ้าตัวแม่น่าสิเรียบ
นี่แม่นี่มันสิเป็นสันนี่มันบ่หอนใหญ่
ๆโอ้แม่นี่บ่มีบ่มีหงอนเออตัวนี้ตัวเมีย
จ้านี่แดงนี่ก็แม่นี่
ครับนี่ตัวเมีย
ตัวเมียตัวผู้มันสิมีตามไง้
โอ เป็น
คู่ย่างมานี่แม่เบิดนี่สามตัวนี่
โอ้ครับครับ
นี่เล็กๆนั่นเจ้าเจ้าอยู่บ่ฮ้อนกันใหญ่น่ะเห็นอยู่บ่ผู้แล้วนะ
อื ม
มันมันออกตัวเดียวนี่
ครับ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 
มัน เฮาเฮามันฝากหลายหลายมันมันฝากบ่ได้มันเหยียบลูกมันตาย
ครับอาหารบัดนี้อาหารเฮาให้หยัง
เอาอาหารก็ให้ง่ายๆนี่แหละหัวอาหารไก่ใหญ่ธรรมดาเฮา
โอ้อาหารไก่ธรรมดาเนาะ
สอบนึงก็ได้สามเดือนอยู่ได้ล่ะ
ครับครับ
มันก็เพิ่นซื้อไว้ให้กระสอบนึงกับ
มันก็สิกินบ่บ่หนักคือไอ้
บ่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 คือนกกระจอกเคย
นกกระจอกเทศเนาะ
จ้า นกกระจอกเทศสี่มือต่อกระสอบ
อืม ครับครับครับ
นกกระจอกเทศมัน
อันนี้มีหลายสีสีดำก็มีครับพี่น้องสีดำสีน้ำตาล
มี สีน้ำตาลมีเบิดสูสีล่ะพุ่นจุ่มกันอยู่เทิงพุ่น
สีดำ สีน้ำตาล อืม
ทางในพุ่น
ไก่พันธุ์ซิกกี้
นี่ผู้นี่ ผู้แค่เด้นี่ผู้แค่
อันนี้พ่อสิรู้บ่ว่ามาจากประเทศไหนเนาะไก่พันธุ์
จ้าเขาว่าญี่ปุ่นพุ่นเด้
บ่
จ้า
โอ้ผมว่า มันสิมาจากเมืองหนาวเพราะมันขนมันหลาย
นั่นล่ะ
เนาะ
เขาเขาเจ้าเอามาที่แรกเขาก็เอามาฟาร์มสกลเนาะ
ครับ ครับครับ
อู้เขาได้ขายดีเด้
โอ้ฟาร์มที่เอามาอยู่สกล
จ้า
ครับ
ของของคู่คือกันเลยล่ะ ของคู่คือกันเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าไข่มันนี่คันตัวผู้บ่หลายมันสิเป็นไข่เข่า
อืม โอ้มันต้องมีตัวผู้
จ้ามันต้องมีตัวผู้คันคือถ้าเฮาซื้อมานี่มันเป็นผู้หลายแม่สองถ้าอยู่ใกล้เขาก็ให้เปลี่ยน
ผสม อืม ครับครับ
เอาผู้ไปให้เขาเอาแม่คืนมาเฮาผัดไกลตัวละเฮาสิมีเวลาไปบ่
อื ม แม่นแม่น
ซื้อมาบางหันหาตัวน่ะมีแต่แม่เบิด พร้อมมันมันไข่ตัวละแปดร้อย
อืม
แต่ว่ามาได้หาหกหมื่นมันก็ไข่อยู่
โอ้ครับ
มันก็ไข่ตัวมันไข่เฮาก็รู้จักมันก็สังเกตง่าย
เลี้ยงก็ง่ายครับกินหัวอาหารไก่ใหญ่ธรรมดานะครับ
โอ้ย เลี้ยง เลี้ยงบ่ยากดอกไอ้ซ่านบ่ยาก
ครับไก่สวยงามนะครับเลี้ยงไว้
จ้ะ ข่อยว่าตั๊กแตนยังยากอยู่
<laughs>
น้ำหนักข่อยจนลงอาจารย์ข่อยอ้วนบ่ได้ธรรมดาได้หกสิบสาม
หายา หายา ครับ
หาผักบุ้งแล้วมาให้นกกระจอก
ครับ
หาหญ้าพร้อม
อืม
มันก็อึดก็จังว่าลูกว่าให้เศร้าซะแม่ถอยมาเลี้ยงแบบสบายสบายนี่
นี่ไก่สวยงามนะครับ
นี่
ไก่พันธุ์ชิกกี้ว่าซั่นนะครับ
เปิด เปิดประตูแล้วมันบ่ออกเด้มันละย่านเถอะมันมันย่าน่มันเปิด
เออเป็นไก มาจาก
มันเดเจ้าก่ออัน
เป็นไก่มาจากเมืองหนาวเพราะว่าขนเพราะว่าขนมันหลายเนาะเดี๋ยว
คนมันหลาย
ศึกษาเพิ่ง พันธุ์ชิกกี้ นี่นี่ ไปนะ
มันมันมันบ่เคยเห็น
อืมจิ๊บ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 
แต่ คันคอยมันก็แล่นใส่วีวีขึ้นใส่น้อยๆน่ะเรารอดชีวิต
อืม
ที่แรกมันมีหกตัว
อื
เป็นหยังแม่มันเหยียบตายเฮานอนอยู่ในบ้านเฮาบ่ได้เอาออก
ม
คันเป็นไข่มันฟักตู้นั่นสิสบายเฮาเก็บออก ปล่อยให้แม่มันฟัก
อันนี้ไก่นี่พันธุ์นี่เขาบ่นิยมเอ็ดเป็นอาหารเนาะ
อุ้ย
หรือว่าเอ็ดอยู่
มันไก่ก็ดำเด้ซ่านเนื้อดำ
บ่เนื้อดำติโอ
จ้าเนื้อมันดำ
้
ซื้อมา มาตายตัวเดียวค่ะตายตัวเดียว
อืม
มันซื้อมาที่แรกมันตาย มันเป็นอย่างที่เขาเอามาเด็ดแดด เพราะว่ามากลางแดดแล้วมาอาบน้ำให้มันมันแล้วเนาะ
โอ้
ลูกชายข่อยมาแต่เมืองนอกมันก็เลยเมืองสกลโดด
อืม
มันก็เลยเอาไก่มาโดด นี่ละคันอยากได้ เฮ็ดคอกไว้โลด
ครับเอาบานนี้พี่น้องถ้าพี่น้องสนใจ มีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่
นี่
<laughs> เบอร์นะครับ
อ้าวศูนย์แปดหก ศูนย์แปดห้าศูนย์สามห้าสาม
ครับ
ฟาร์มไก่ ของไอ้ บ้านสวน
ฟาร์มไก่บ้านสวนนะครับ
บ้านสวน
อันนี้เพิ่นอยู่บ้านพังฮ้อนะครับอำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องสนใจ อยากได้ไก่สวยงามไปเลี้ยงนะครับก็โทรมาเบอร์นี้แหละครับที่ขึ้นให้นะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า โทรมาเลยบ้านสวนเบอร์นี่แหละ
ครับ ครับโทรบ้านสวนก็
บ้านสวนสีชมพูนี่แหละ
<laughs> นี่ครับ บริเวณบ้านมันก็กว้างขวางนะครับ มีบ้านอยู่เลี้ยงไก่นำนะครับเลี้ยงไก่
เฒ่ามาก็เฮ็ดจังซี่ตั๊ว
พี่น้องอยากได้อยากได้พันธุ์ไก่งามๆไปเลี้ยงนะครับก็โทรมาได้ตามเบอร์นะครับ
จ้า
มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อนะครับที่ให้ครับข้อมูลนะครับ
จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆครับครับ
จ้า
ครับ